ตอนแรกว่าสิปั่นจักรยานเข้ามาแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะเข้ามาซื้อยาอยู่ร้านขายยาพอดีค่ะก็เลย นั่งรถกับพ่อใหญ่มา อันนี้ในเมือง Gol เนาะค่ะเนาะช่วงหน้าร้อนก็จะมีร้านมาขายของตามข้างทางแบบนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะมีมาขายแต่เสื้อผ้า อันนี้ร้านอาหารไทยนี่ ข้างบนชั้นสองเป็นร้านอาหารไทย รถหลายอยู่ โอ้ยมียาวตลอดไปฮอดพู้น โอ้ยเข้ามาในเมืองแดดออกพี่น้องมื้อนี้แดดดีอยู่โอ้ย ข้ามถนนกัน <laughs> เนี่ยข้างบนนั่นเป็นร้านอาหารไทยค่ะ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีอาหารตามสั่ง อยู่ชั้นสอง นี่ทางเข้า อาหารแซ่บอยู่ค่ะร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ต์มีซูชิมีหยังมีหลายอย่าง แล้วส่วนราคาบ่ต้องถามเด้อว่าราคาเท่าใด ของขายอยู่เมืองนอกมันบ่มีถูกดอกพี่น้อง แต่ว่าแต่ละร้านราคาก็บ่คือกันขึ้นอยู่กับที่สถานที่เช่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยรถหลายคัก ฝั่งทางนี้ก็เป็นตลาดนัดตลอดแนวอีกคือกัน ส่วนมากก็จะมีแต่ของขายเสื้อผ้า ของใช้กระจุกกระจิกจั่งซี้น่ะพี่น้อง ของเด็กน้อยจั่งซี้ ได้น่าจะย่างไปร้านเอเชียค่ะร้านขายของชำ เป็นร้านของคนแขกจะไปซื้อพริกแดงเอามาไว้เฮ็ดน้ำจิ้ม กินกะย่างหมูมื้อนี้ โอ้ยได้ถึกแดดแล้วมีแฮงพี่น้อง กำลังสิย่างไปร้านเอเชียไปซื้อน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะแล้วก็พริกแดง หั่นพริกแดงใส่เพราะว่าอีนางสิ โอ้ยวัยรุ่นเขาขับรถเปิดเพลงกันพี่น้อง <laughs> เมือง Gol นี่สถานที่เที่ยว ดีจังเลย ฮะ I go there.
Kjøpte du ikke noe, du? Å ja, du la det i bilen.
<laughs> มีแต่ร้านอาหาร ร้านพิซซ่าร้านกาแฟ นี่ร้านเอเชียอยู่ตรงนี้ ร้านเอเชีย มาแล้วจ้าน้ำจิ้มสุกี้แต่ว่าบ่มีพริกแดงไว้ของเพิ่งเข้ามื้อนี้ค่ะวันอังคาร ก็เลยเขากำลังจัดของอยู่ก็เลยบ่ได้ถามเอาเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวให้หมู่เอามาก็ได้ พ่อใหญ่ไปรอเทิงรถแล้ว โอ้ยอากาศดีจังเลย มีมื้อนี้แหละตั้งแต่มาถึง Gol นี่มีมื้อนี้แหละค่ะที่อากาศดี พี่น้อง รถเท่จังเลย <laughs> กลับมาบ้านก็มาเตรียมของเตรียมอุปกรณ์เอาไว้รอหมูพี่น้องค่ะอีนางใส่เป็นเตากระทะเป็นกระทะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ย่างบ่มีน้ำซุปบ่มีหยังเนาะค่ะย่างหมูซื่อๆแล้วก็ได้น้ำจิ้มมาอันนี้ก็รอพริกแดงพริกแดงตะกี้อีนางไปซื้อบ่มีเพราะว่าอันเขากำลังลงของอะนะอีนางขี้คร้านรอก็เลยบอกให้หมู่ซื้อมานำเนาะค่ะเนาะพริกแดง กินแค่นี้แหละค่ะแล้วก็มีหูหมูนำ เท่านี้ล่ะเดี๋ยวอีนางจะออกไปซื้อเบียร์ตอนแรกคิดว่าจะกลับกันมื้อนี้แต่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่ง สถานการณ์ทันคันเกิดว่าอีนางดื่มก็กลับมื้ออื่นเนาะค่ะกลับมื้ออื่นตอนเช้า พี่น้องไปปั่นจักรยานไปซื้อเบียร์กันอีนางสิพาพี่น้องปั่นจักรยานไป ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เข้าไปในเมืองนั่นแหละพี่น้องค่ะแต่ปั่นจักรยานจากแคมปิ้งอีนางเข้าไปก็ประมาณบ่ถึง10นาทีดอก แต่คันว่าปั่นลีลาลีลาดก็ถึงอยู่ <laughs> กำลังลงไปมื้อนี้แดดออกดีอยู่ในเมืองแดดออกดีอยู่แต่พอมาเข้ามาในแคมป์อีนางนี่ลมแฮงเว้ย มีลม นานๆทีมานัดหมู่มาเนาะค่ะเนาะมาพบกันมากินข้าวนำกันก็อาจจะดื่มกันจักหน่อยหนึ่งพี่น้องดื่มบ่หลายดอกเพราะว่ามื้ออื่นหมู่ก็เฮ็ดงานอีกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานทำความสะอาดโรงแรมคือกันนี่แหละค่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่มาโดนแล้วเพิ่นเฮ็ดมาตั้ง12-13 ปีแล้วพี่น้องเพิ่นอยู่นี่มา เพิ่นอาจจะขับมอเตอร์ไซค์มาหรือว่าอิหยังบ่รู้ล่ะค่ะก็แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่นดื่มนำเดี๋ยวพ่อใหญ่อีนางจะขับไปส่งเลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้บรรยากาศตรงนี้จะเป็น hytta ห้องเช่ารายวันค่ะ คืนละเท่าใดก็บ่รู้คือกันค่ะก็จะมีแบบเป็น hytta บ้านเดี่ยวแบบนี้เนาะค่ะเนาะมี4ที่นอนเป็นที่นอนน้อยๆ4ที่นอนอยู่ได้4คน ถือว่านี่ก็คนบ่ค่อยหลายเดะพี่น้องค่ะ คนบ่ค่อยหลายปานใด ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่น แคมปิ้งอยู่นี่นี่กว้างเด้พี่น้องกว้างใหญ่ ยาวขึ้นไปเทิงพู้นล่ะ มีสระว่ายน้ำโอ้ยลมแรงปานนี้บ่เป็นตาเล่นดอกน้ำ พี่น้องหนาว อีนางก็คิดว่าอยากจะมาเล่นน้ำอยู่ สักมื้อหนึ่งอะนะแต่ว่ามันหนาวเว้ยแดดมันบ่จัดตรงนี้ค่ะเป็นสระว่ายน้ำนี่ จะเปิด8 โมงมั้ง8 โมงปิดประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ อู้ร้านอาหารจะ ไปข้ามถนนไปฝั่งทางพู้นก็เป็นของแคมปิ้ง Gol คือกันเป็นร้านอาหาร ฝั่งทางพู้นฝั่งทางพู้นก็มีค่ะแคมปิ้งคือกันเป็นแคมปิ้งคือกันมีสองฝั่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคนเขาก็จะมากับรถบ้านรถอิหยังเขาก็จะมากางเต็นท์เช่าพื้นที่กางเต็นท์เห็นว่า ที่ละ400มั้ง เช่าพื้นที่กางเต็นท์เนาะค่ะ ปีนี้คนบ่ค่อยหลายปีนี้อากาศบ่ค่อยดีเดี๋ยวอีนางจะ ถีบวนไปทางไหนดีวะพี่น้องนี่แหละไปทางนี้แหละมันจะ มีทางจักรยานไปอยู่ค่ะ นู่นข้ามไปฝั่งทางพู้นจะเป็นร้านอาหารรถคือจอดขวางแบบนี้วะ นี่ค่ะจะเป็นทางจักรยานแล้วก็ทางคนย่าง รถบ่สามารถที่จะขับเข้ามาทางนี้ได้รถทุกชนิดบ่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็บ่สามารถขับมาได้เนาะค่ะนี่แม่นเบิดเลยนี่ของแคมปิ้งเขานี่ เสียคันละ400ค่ะเข้ามาจอดกางเต็นท์กางหยังนอนเนาะค่ะเนาะโอ้ยลมแรงพี่น้อง เดี๋ยวมาถึงช่วงนี้นี่อีนางลดเสียงลง ลดเสียงลงเนาะค่ะเพราะว่าลมมันแรงคักพี่น้องค่ะอีนางเว้าไปพี่น้องก็บ่ได้ยินดอกเพราะว่าลมมันพัดมาทางข้างหน้าพัดไปข้างหลังเสียงอีนางก็ไปข้างหลังเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นทางจาก แคมปิ้งค่ะแคมปิ้ง จากแคมปิ้งเข้าในตัวเมืองเนาะค่ะเนาะ โอ้ยลมแรงจังเลยพี่น้อง หมวกเลยสิปลิว
ลมพัดแรงอีหลีค่ะมื้อนี้หมวกอีนางเลยสิปลิวค่ะ อีนางสิพาพี่พี่น้องๆปั่นจักรยานไปซื้อเบียร์กันเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มั่นใจดอกค่ะว่ามื้อนี้สิได้ดื่มเบียร์กับหมู่บ่ โอ๊ย อีนางก็เว้าผิดๆถูกๆพี่น้องค่ะ บ่แน่ใจว่าสิได้ดื่มหรือเปล่าเนาะเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อเอาไว้ก่อนค่ะ เผื่อได้ดื่ม จะได้บ่ต้องเสียเวลาลงมาซื้อค่ะ พาพี่ๆน้องๆเบิ่งบรรยากาศ ยังไคแหน่ตั่วมื้อนี้ได้แดดออก มื้อวานนี่ครึ้มเบิดมื้อเบิดวันพี่น้องคะ ปีนี้นี่บรรยากาศช่วงหน้าร้อนบ่ค่อยดีเด้อจ้ะ คันว่ามื้อนี้อีนางดื่ม อีนางก็จะกลับมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นเช้า แล้วก็เข้าเฮ็ดงานเลยเนาะค่ะเนาะ เข้าเฮ็ดงานมื้ออื่น10 โมง
ย้านลมพัดหมวกปลิว ขี้คร้านจอด
รถหลายค่ะ รถเขาพากันไปเที่ยว ไปตรงนั้นตรงนี้แหน่ ไปกางเต็นท์ตรงนั้นแหน่ ไปตกปลา พาลูกพาหลานพาครอบครัวเขาไปเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้บรรยากาศระหว่างทาง อีนางก็ปั่นจักรยาน ช่องนี้นี่เป็นเฉพาะช่องจักรยานแล้วก็คนย่างเนาะค่ะ รถทุกชนิดบ่สามารถที่จะขับเข้าเส้นนี้ได้เนาะค่ะเนาะ แม้แต่มอเตอร์ไซค์คันน้อยก็บ่สามารถที่จะขับได้คือกัน ต้องขับออกถนนใหญ่เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ คันว่าเป็นรถเป็นเครื่องยนต์ ปั่นลมแรงนี่ตอนแรกมันก็ร้อนอยู่แล้วพี่น้องคะ พอลมพัดมานี่ก็หนาวหนาวเดะพี่น้อง ตามข้างทางนี่มีแต่บ้านหลังใหญ่ใหญ่พี่น้องคะ อยู่ใน Gol นี่มีแต่บ้านหลังใหญ่ใหญ่อีหลี
ว่าแล้วตัวพี่น้องหมวกปลิว เก็บหมวกก่อน <laughs> หามันนี่ลมแห้งคัก ลมมันพัดมาตีฝั่งทางพี่พอดีพี่น้องคะ ลมมันมาจากข้างหน้าพัดไปข้างหลัง บ่ใส่หัวมันก็ได้หมวกก็ได้ โอ้ย เบียร์เอามานำมันก็มีอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันเบิด โอเคไปกันต่อ
ปั่นจักรยานบวกกับแดดอ่อนอ่อนบ่แรง แล้วก็ลมตีหน้าแบบนี้ มีความสุขจังเลยค่ะพี่น้องคะ <laughs> อากาศเย็นเย็นเนาะค่ะเนาะ มีความสุขค่ะ หมู่สิมาหา หมู่คันว่าเราเจอหมู่ดีก็ดีเนาะค่ะ หมู่บ่ดีเราก็แค่เขี่ยถิ้มไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องคะ คนเรามันก็บ่คือกันเนาะค่ะ ความคิดความหยังก็บ่คือกันค่ะ จะให้ทุกคนมา มีความคิดคือเราทุกคนมันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เราก็เลือกคบหมู่เอาเนาะค่ะ ยิ่งอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้ ต้องเลือกคบหมู่เอาเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่หลายก็บ่แม่นว่าสิดีเดะพี่น้อง บ่มีหมู่เลยก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ มันก็เหงาเนาะค่ะเนาะ การที่เรามีหมู่นี่บางทีเราก็ได้ข้อมูลสำคัญ สิ่งดีดีหลายหลายอย่างเข้ามาเนาะค่ะเนาะ การที่เรามีหมู่เราก็ช่วยให้เราได้คลายเหงา ได้พูดคุย แต่คันเกิดว่ามีหมู่หลายก็ ปวดหัวพี่น้องคะ <laughs> ฝั่งทางซ้ายมือนี่เป็นปั๊มน้ำมันเนาะค่ะ ปั๊มน้ำมันพ่อใหญ่เพิ่นก็มาชาร์จไฟอยู่นี่ก็ได้จั่งซี้นะ แต่ส่วนมากแล้วเลาสิไปชาร์จไฟอยู่ ตรงบินเทมาค่ะพี่น้อง เป็นที่ชาร์จไฟของ รถยี่ห้อเทสลาที่พ่อใหญ่เพิ่นขับอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ถนนเส้นนี้นี่รถหลายแรงพี่น้อง ช่วงซัมเมอร์ ช่วงเขาหยุดงานหยุดหยังกัน ก็พาครอบครัวกันไปเที่ยวพี่น้องคะ โอ๊ย อากาศดีร้ายพี่น้อง แต่ว่าอากาศดีแบบนี้บ่แม่นตลอดทั้งมื้อดอกนะคะ ตกแลงมานี่พ่อใหญ่เลาเบิ่ง กรมอุตุแล้วว่าซั้นว่าตกแลงจะครึ้มแล้วก็อาจจะมีฝนว่าซั้นพี่น้องคะ โอ๊ย มื้อนี้ก็อุตส่าห์วางแผนว่าสิเฮ็ดหมูกระทะนั่งกินหน้าบ้านตากแดดนะพี่น้อง จิบเบียร์เย็นเย็นพี่น้องคะ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกนี่เบิดอารมณ์เลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางพี่น้องคะ ฝั่งทางขวาก็เป็นหมู่บ้านคนค่ะ แล้วก็มีที่มีทางที่เขาปลูกหญ้าค่ะ บ่ได้ปลูกผักปลูกข้าวปลูกข้าวโพดดอก ปลูกหญ้าค่ะ เมืองนอกเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกหญ้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะเก็บเกี่ยวหญ้าเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงเขากินช่วงหน้าหนาวอะนะ บ้านหลังนี้นี่อีนางเห็นเขาซ่อมเขาสร้างตั้งแต่ปีแรกที่อีนางมาพี่น้อง 4 ปี 5 ปีแล้วก็ยังบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> บ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ไปอีกหน่อยหนึ่งก็สิเข้าในเมืองแล้วค่ะ เข้าเมืองกูนพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตเห็นถนนข้างหน้าบ่ มันจะเป็นสองแยกเห็นบ่ค่ะ มีทางซ้ายแล้วก็ทางขวา ทางขวานั่นไปถนนใหญ่เนาะค่ะ เป็นถนนใหญ่ตรงไปเมืองต่างๆค่ะ ส่วนแยกขวาออกมานี่ก็จะเข้าตัวเมืองกูนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะทั้งสิ้นเลย อันนี้เป็นสำนักงานอิหยังก็บ่รู้ค่ะ ตรงนี้บ่ต้องสนใจดอกพี่น้อง อีนางก็บ่รู้คือกัน <laughs> อากาศดีมากค่ะมื้อนี้ ตรงในเมืองกูนเขาก็มีตลาดนัดค่ะ มีทุกปีนั่นล่ะ มีช่วงฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ ทุกปีเขาจะมาตั้งเต็นท์ขายเสื้อผงเสื้อผ้า ขายกระจุกกระจิกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เหมือนตลาดนัดทั่วไปนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าของกินบ่ค่อยมีดอก เพราะว่าของกินส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารอยู่แถวนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอีนางกำลังจะเลี้ยวเข้าในเมืองแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปตามทาง จักรยาน จักรยานสามารถปั่นขึ้นฟุตบาทได้เลยเนาะค่ะ ห้ามปั่นลงข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปั่นขึ้นฟุตบาทเลย ฟุตบาทนี่ก็จะเป็นทางสำหรับคนย่างแล้วก็ปั่นจักรยานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปั่นไปเลยค่ะ ส่วนทางข้างล่างนั่นเอาไว้ให้รถขี่รถขับอย่างเดียวพี่น้อง เราอย่าไปปั่นเนาะค่ะ เราปั่นขึ้นฟุตบาทเนาะค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ปั่นบ่ต้องเร็วเด้อค่ะ เพราะว่าบางทีคนหลายอาจจะมีเด็กนงเด็กน้อยจั่งซี้นะ ส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นร้านขายทุกอย่าง พี่น้อง คือเหมือนร้านขายของชำอยู่เมืองไทยนั่นแหละค่ะ วางระเกะระกะจัดบ่เป็นที่พี่น้องคะ แบบว่ามันเป็นบ้านคนแล้วเขาก็ข้างล่างก็เปิดเป็นร้านขายของขายพวกอุปกรณ์ทำสวนก่อสร้างจั่งซี้น่ะพี่น้อง ขายอิหยังหลายๆอย่าง ยุ่งเหยิงหลายๆอย่างนะพี่น้องคะ วางระเกะระกะนั่นล่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ปั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง อีนางก็ปั่นจักรยานมือเดียวแล้วอีกมือหนึ่งถือกล้องนะพี่น้องเนาะ ทางก็บ่เรียบมันก็จะสั่นๆจักหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่ค่ะ เป็นบริษัทเฮ็ดขนมปังเฮ็ดเบเกอรี่ ส่วนข้างหน้าเขาก็จะขายแบบกาแฟแล้วก็เบเกอรี่น่ะพี่น้อง เข้าใจเนาะ <laughs> ส่วนข้างในน่ะก็จะเป็นที่เฮ็ดขนมปังค่ะ ก็เห็นบ่จะมีรถรับส่งขนมปังต่างๆออกไปส่งเมืองร้านต่างๆเนาะค่ะเนาะ อีนางก็มีความฝันอยากเฮ็ดงานเบเกอรี่อยู่เดะพี่น้อง มันหอมหอมแม้ขี่รถผ่านก็ได้ <laughs> ปั่นตรงไปเรื่อยๆค่ะ บูติกของเราอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ Rema 1000 นี่ค่ะนี่ อันนี้ร้านนวดของพี่คนไทยค่ะ อีนางก็บ่รู้จักพี่เขาดอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้องเป็นคนไทยแน่ๆล่ะเจ้าของร้านน่ะ อีนางเคยอยากมานวดอยู่แต่ก็บ่ได้มีโอกาสมานวดจักทีนี่ ผู้ใดอยู่เมือง Gol ก็มานวดเด้อพี่น้องเอ้ย ราคาบ่แพงดอก อย่าว่าราคาแพงเถาะค่ะ เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ ค่าเช่าที่ค่านู่นค่านี่เสียภาษี อู้ย อิหยังเยอะแยะไปหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็มานวดๆกัน ผู้ใดอยากนวดก็มาผ่อนคลายได้เด้อพี่น้องเอ้ย เราก็ขับถีบตรงไปเลยค่ะ ถีบตรงไปเรื่อยๆ บูติกเราอยู่ข้างหน้าพี่น้อง อีนางจะมาซื้อเบียร์เนาะค่ะเนาะ จักจะได้ดื่มบ่ได้ดื่มก็บ่รู้ล่ะ มาซื้อไว้ก่อน <laughs> ถ้าเกิดว่าแบบว่านั่งคุยกันถูกคอนึกอยากดื่มจั่งซี้หาเบียร์บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเบียร์บ้านอีนางเบิด <laughs> ตรงนี้เป็นร้านพิซซาค่ะนี่ โอ้ย กล้องขึ้นจะมาสั่นแท้น้อนี่เนาะ ปั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ถึงแล้วนี่ข้างอันขวามือเนี่ยค่ะ รถจอดหลายๆนี่ ตรงนี้ก็แม่นหม้องเติมรถคือกันนี่ แต่ว่ามันบ่แม่นของเทสลาเนาะค่ะ เป็นที่เติมแบตรถทั่วไปเนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วค่ะ Rema 1000 ตะกี้นี่บูติก Rema 1000 นี่เป็นบูติกที่ถูกที่สุดในนอร์เวย์เด้ เป็นบูติกเป็นซูเปอร์ที่ของถูกที่สุดในนอร์เวย์ แต่ว่าตอนเนี้ยของถูกแล้ว เพราะว่าน้ำมันแพงพี่น้อง น้ำมันแพงของราคาขึ้น โอ้ย ห่าปอบมึงเอ้ย ของราคาขึ้นพี่น้อง ขึ้นแทบซุอย่างเลย ขึ้นบ่แม่นขึ้นแค่คนสองคนเดะ ขึ้นหลายพร้อม เอารถคันนี้คือมาจอดขวางทางหม้องจอดจักรยานเนาะนี่เนาะ แล้วสิไปจอดไสล่ะจักรยานนี่ฮึ โอ้ย มาจอดขวางทางกันพี่น้องเดี๋ยวนางหาที่จอดจักรยานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จอดไสน้อนี่น้อ มึงจอดข้างหลังมึงก็ได้ว่ามึงมาจอดรถขวางทางหม้องจอดจักรยาน โอ้ย